อาจารย์ผมถามหน่อยสิ่งที่ผมอยากจะรู้ตอนนี้ กิเลนน่ะอยู่ไหนไอ้ตัวสูง2 ฟุตไอ้8 ฟุตเนี่ยอยู่ไหน
คือผมทำคือพี่หนุ่มครับกระบวนการเนี่ยเราเคยพูดในไลฟ์สดทุกครั้งแล้วว่าการสั่ง ต้องมีกระบวนการการแกะสลักการทำทุกสิ่งอย่างเลยกว่าจะเข้าสู่กระบวนการเนี่ย
มาจากเมืองจีนใช่
บางคนรอ 7-8 เดือนนะพี่หนุ่มผมเคยมีคลิปอยู่ว่าบางคนไปรอเนี่ย 7 เดือนกว่าจะได้ของ
ผมถามอาจารย์หน่อย อาจารย์ผมถามอาจารย์นิดนึง
คือตอนเนี้ย ครับ
ผมถามนิดนึงอาจารย์จำเป็นต้องเก็บเงินเขาเต็มเลยเหรอ
เราสั่งเขาต้องเราสั่งเขาทำอ่ะพี่หนุ่มเราเก็บหินไปทั้งก้อนอ่ะ
อาจารย์
ปลุกเสกแล้ว
คืออาจารย์บอกอย่างบางอันอาจารย์บอกอันนี้อันของคุณเดี๋ยวแป๊บนึงขออันนี้ก่อนนะอย่าง8 ฟุตอย่างเงี้ยอาจารย์คือจำเป็นต้องเอาทั้งหมดคือจ่ายเป็นเงินสดทั้งหมดหรืออะไรก่อน
อือหือ
อาจารย์เก็บมัดจำก่อนไม่ได้เหรอ
คือบางทีเราสั่งกันมาเยอะๆครับพี่หนุ่มเราก็อยากจะสั่งมาปริมาณเยอะๆเลย
เยอะๆยังไงอาจารย์
นะครับเรา ก็มาหลายๆคู่เลยอะครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวเงินนะสมมติสั่ง5 คู่สมมติสั่ง4คู่5
ในเมื่อก่อน ในเมื่อก่อนเรา
ล้านกว่าบาทเขาจ่ายไปล้านกว่าก่อนก็ได้หรือมัน อยู่ดีคนไม่อยากเสียเงินล้านกว่าหรอกแค่มัดจำอาจารย์เก็บทิ้ง5 ล้านกว่าอย่างเงี้ย
บางคนก็เก็บมัดจำครับพี่หนุ่มบางคนไม่พร้อมก็เก็บมัดจำซึ่งตอนที่ผมบอกเนี่ยคุณถามว่าสะดวกพร้อมโอนไหมเขาก็บอกพร้อมโอนพี่หนุ่ม ผมไม่ได้บอกว่าพี่ต้องโอนต้องใช้ต้องอะไรอย่างนี้นะผมแค่ถามว่า
ขอนิดนึงนะ มันจะมีแชทไลน์ค่ะคุณหนุ่มที่เขาบอกว่าเขาพร้อมโอนนะคะคือเขาบอกว่า
พี่พร้อมโอนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เออ
มันมาจาก
อาจารย์เนี่ยนะเขามีหลักฐานมายืนยันนะ
ครับ ครับเข้าใจครับ
เป็นแชทไลน์ที่อาจารย์พูดนะ
อือฮึใช่เพราะผมถามว่าพร้อมโอนไหมถ้าพร้อมโอนก็เดี๋ยวจะสั่งทำให้เลยอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้นะคะ
เนี่ยนะอาจารย์บอกเลยว่า
อันนี้นะคะเขาบอกผมส่งให้
นบ ผมส่งให้เย็นนี้เลย
อือฮึ
อาจารย์บอกเลยผมส่งให้เย็นนี้เลยเนี่ย นะรบกวนโอน 2 ยอดนะครับ 1.3 ล้าน2
ส่งคือผมส่ง
ครั้งบอกส่งให้เย็นนี้เลย
คือ พี่หนุ่มครับคำว่าส่งว่าโอนให้เย็นนี้เลยคือส่งไปทางจีนให้เพื่อให้เขาทำนั้นได้เลย
โอ้โหอาจารย์ไม่ใช่นะอาจารย์เนี่ยในเนี้ยมัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
แชทไหนครับ
บอกเลยอาจารย์พิมพ์ของเขามาเนี่ย
แช ทแชทไหนครับ
นี่ไงผมถืออยู่เนี่ย บอกอาจารย์เนี่ยจะส่งของให้เลยเนี่ยส่งให้ตอนเย็นนี้เลยถ้าเกิดโอนมาเนี่ย
ครับ
นะฮะเป็นของเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะ
แล้วก็มีรูปรถที่แพ็คของแล้วด้วย
มีรูปรถที่แพ็คของเรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่นั่นคือจากจีนครับพี่หนุ่มนั่นคือภาพรถจากจีนว่าเขาแพ็คของให้เรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะนี่ค่ะเขาบอกว่าเนี่ย ที่เขาไปที่จีน
เนี่ยมีเนี่ยส่งมาเรียบเนี่ยมีเป็นสิงตัวใหญ่เนี่ยนะ
ค่ะ
อาจารย์ก็ส่ง
อือฮึ
แพ็ค
รูปที่แพ็คเรียบร้อยแต่ณจากวันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่มาเลยที่อาจารย์จะบอกว่ายังไม่เสร็จได้ยังไงอ่ะ
มีครับมีรูปแพ็คเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้บอกว่ายังแกะไม่เสร็จ
พี่หนุ่มไม่ได้ตอนนี้ไม่ใช่กระบวนการว่ายังไม่เสร็จครับของเขาเนี่ยมันเสร็จแล้วแต่รอเลิกของเขาเฉย
อาจารย์เขาไม่ได้ต้องการจะรอเลิก ไม่ใช่อยู่ที่มันส่งเลิกอยู่ทางนี้
แล้วมีภาพรถ
อาจารย์เดี๋ยวกันนะอาจารย์ธนวันอาจารย์ฟังผมให้ดีๆนะ
ๆครับ
สิ่งที่อาจารย์กำลังพูดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสังคมเขาดูอยู่
ครับ ครับ
อาจารย์ต้องอย่าดิ้นอย่าแถอันนี้ผมพูดจริงๆด้วยความเคารพ สิ่งที่อาจารย์กำลังพูดไปเนี่ยอาจารย์พยายามจะไปเรื่อยเลยแล้วอีกอย่างผมบอกเลยนะ
ครับ
ผมหรือคนอื่นๆเนี่ยที่เขาดูอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้กินหญ้านะอาจารย์
ครับ
อันนี้ผมด้วยความเคารพเลยนะจริงๆผมไม่อยากจะพูดอะไรแบบนี้เลยอาจารย์แต่ผมเห็นอาจารย์เริ่มไปเรื่อยแล้วเริ่มไปเรื่อยอย่างเงี้ยอาจารย์มันมีหลักฐานยืนยันแล้วเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดเองอ่ะ บอกว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จครับ
แต่อันเนี้ยอาจารย์ถ่ายรูปส่งให้เขาเนี่ยคือมันเสร็จแล้วนะฮะมันเสร็จแล้วแพ็คของเรียบร้อย นะฮะเนี่ยแล้วอันนึงอาจารย์บอกส่งให้เลยตอนเย็น
ไม่ใช่พี่หนุ่มเดี๋ยวก่อน เนี่ยผมฟังนิดหนึ่งพี่ภาพที่ส่งให้เนี่ย ของเขาเนี่ย ผมบอกชัดเจนแล้วพี่หนุ่มว่ารอให้คุณป้าเข้าบ้านก่อน
อ้าว
แล้วภาพที่ส่งให้นั่นคือรถจากจีนนะครับพี่หนุ่ม เดี๋ยวครับว่าขนส่งให้เลยเย็นนี้คือขนส่งจากที่จีนไปที่ท่าเรือแต่ของของเขาเนี่ย
เนี่ย
เขาจะให้ผมส่งเนี่ยผมบอกแล้วเดี๋ยวดูฤกษ์แล้วส่งให้พี่หนุ่มอันนี้ผมไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้แถนะนี่ผมพูดความจริงเพราะรถที่ผมส่งให้ดูนั่นคือรถที่จีนนะครับพี่หนุ่ม
แล้วยังไงฮะ
รถที่ผมส่งให้ดูนั่นคือรถที่จีนนะครับ
ตกลงเสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จสิงห์ผมถามอย่างนี้
เสร็จแล้วครับพี่หนุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เอาแล้วตอนแรกที่ยังไม่เสร็จคืออะไร
สุสานครับยังไม่เสร็จคือมันทำหินอยู่ยังไม่
อ้าว
ไม่ใช่เมื่อกี้เราพูดเรื่องสิงห์ตอนแรกอาจารย์ก็บอกยังไม่เสร็จ
เสร็จครับ ไม่ตอนแรกที่เราพูดถึงสุสานที่บอกว่าต้องเอาหินไปทำ นะครับ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับพี่หนุ่ม
อ่ะ
คือตอนนี้คือ
เมื่อกี้
อาจารย์บอกแก้ว
คือเมื่อกี้อาจารย์เป็นคนพูดเองนะครับว่าอยู่ระหว่างการแกะอะไรอย่างเงี้ยครับ
7-8 เดือนใช้เวลาแกะ 7-8เดือน
อะไรอย่างนั้นนะครับ
ไม่ใช่ผมพูดถึงขบวนการว่าปกติเวลาสั่งสิงเนี่ยมันต้องมีขบวนการการสั่งทำแล้วต้องแกะสลักที่ผมไม่ได้บอกว่า ของพี่ยุ้ยเนี่ยยังไม่เสร็จแต่ผมพูดไทม์ไลน์ถึงการขบวนการของการทำหินเนี่ย
อาจาร
เวลาเราเดินทางไปจีนนะครับ
ย์ เอางี้ไหม ถ้าอาจารย์พูดแบบนี้ ผมขอส่งทีมงานไปดูที่จีนได้ไหมผมออกค่าตั๋วให้
ไปดูที่ทำเหรอครับ
ไปดูที่จีนเลยไอ้เนี่ยสิงห์ว่านี่มันอยู่จริงไหมเอาไหม
ไม่มันมาถึงเมืองไทยแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เมื่อกี้เขาบอกยังไม่มา
ใช่ค่ะ
ใช้เวลา
ไม่มาหรอก
ตกลงมายัง
ตอนนี้เสร็จแล้วครับ
7-8 ปีเนี่ยยังไม่ได้
ตกลงมาหรือยัง
เสร็จแล้วครับกำลังมาแล้วครับเสร็จแล้วครับกำลังเดินทางมาแล้วครับ
กำลังมา
กำลังมา
ใช่ครับ
สิงห์กำลังควบ อยู่บนเรือหรือที่ไหน
กำลังมาครับกำลังเดินทางมาครับพี่หนุ่ม
มันอยู่ที่ไหนสิงห์ตัวนี้อยู่บนเรือหรือที่ไหนมันกำลังมันควบมันเดินข้ามเขามาหรือมันมาบนเรือหรือมันอะไรยังไงอาจารย์เอาให้เคลียร์ นี่ผมไม่ได้อยากของกวนตีนนะผมอยากรู้
อยู่ขบวนการการขนส่งมาแล้วครับพี่หนุ่มครับ
อาจารย์มีหลักฐานไหมครับใบเรือ
ผมขอใบเรือมันต้องมีใบพอร์ตหรือต่างๆนานาเนี่ยอาจารย์ส่งให้ผมดูได้ไหม
ได้เดี๋ยวผมส่งให้ครับ เดี๋ยวว่าเขาขึ้นขบวนการเรียบร้อยแล้วผมส่งให้ครับพี่หนุ่ม
ไม่มีอาจารย์
ไม่มันขึ้น
เราสั่งของมันต้องมีอยู่แล้ว
เข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ว่าขึ้นเรือแล้วอะไรยังไงหรือขึ้นรถแล้วอะไรยังไงครับ
แต่ของหนู2 ปีแล้วยังไม่ถึงหนูเลยนะคะ
2 ปีเขายังไม่ถึงเลยเขาบอก
กินได้ครับ
อันนี้ฮะไอ้สิงตัวเล็กเนี่ย นครนายกฮะ
อันนี้คือของเขาเขาไม่ได้รับแล้วครับพี่หนุ่มเขาสู่ขบวนการที่ของเขาคือกระบวนการคืนเงินแล้วครับ
เพิ่งจะแจ้งว่าไม่ได้รับเมื่อต้นปีนี้เองค่ะแต่ถ้าเกิดว่าบอกเมื่อกี้แจ้งมาว่า 7-8 เดือนผลิตถูกไหมคะแล้วก็หนูติดตามทวงถาม
พูดเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่หนูติดตามทวงถามไปนะ วันนั้นน่ะที่เรารับของแล้วก็โอนเงินให้เต็มจำนวนเพราะว่าแจ้งว่าวันที่ 28 กรกฎาคมของปี 65 เนี่ยได้ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพอทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บโอนเงินให้ได้เลยสิ่งพร้อมส่งเดือนสิงหาค่ะเราก็โอเคงั้นเราก็จะได้รับในเร็ววันแต่เดือนสิงหาก็แล้วตุลาก็แล้วธันวาก็แล้วไม่ส่งเลยค่ะ
อาจารย์ ผมถามอันนี้คุณสิงห์แป๊บนึงนะผมถามอาจารย์แค่นี้เลยผมสามารถส่งทีมงานไปดูที่เมืองจีนได้ไหม
ครับ ดูเรื่องอะไรครับพี่หนุ่มเรื่องขั้นตอนการทำเหรอครับหรือยังไง
ก็เรื่องที่ทำเนี่ยผมจะเข้าไปดูเนี่ยได้ไหมให้คนไปดูได้ไหมเพื่อไปพิสูจน์เนี่ย
ที่เห็น 38 ล้านใช่ไหมครับสุสาน
มันเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทด้วยนะพี่หนุ่มนะ คืออาจจะส่งภาพให้ได้แต่กระบวนการการทำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
มันตอนนี้มันไม่มีหลักฐานอะไรเลยอาจารย์ <coughs> อาจารย์ฟังผมนะ ถ้าอาจารย์เสียเงิน60กว่าล้านไปให้คนคนหนึ่งโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยอาจารย์คิดว่าแฟร์ไหม อันดับแรกนะฮะที่ดิน1ไร่ไม่มีอะไรเลยนะฮะสองนะครับไอหินที่จะส่งมาเนี่ยจ่ายค่าศุลกากรคุณจ่ายไปแล้วเนี่ยขอดูหน่อยไอใบศุลกากรที่คุณจ่ายไปเนี่ยมันต้องมี
ไม่แฟร์ครับ คือ ครับ อือหือ ครับ
บิน
ครับ
ไม่มีไม่ได้ฮะทุกอย่างมันต้องมีบินมาเคลียร์กันมันต้องมี declare ทุกอย่างอาจารย์ไม่มี
อือหือ
นะครับหรือแม้กระทั่ง เป็นไอ ค่าสุสานนะฮะหินเหินเนี่ยอาจารย์ก็ต้องส่งมาให้ดูนะค่าศาลพระภูมิอาจารย์ก็ไม่มีนะรูปปั้นเทพสี่องค์อ่ะอยู่ไหน
ครับ ครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำอันนี้ยังไม่ได้ทำครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำไอตัวศาลเนี่ยคือผมกะว่าตั้งสิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยถึงจะไปทำเรื่องศาลให้ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ
อ่ะโอเค